โย่ <laughs> สวัสดีจ้าเด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้กลับมาพบกับครูอุ้มอีกครั้งหนึ่งวันนี้ครูอุ้มมีความรู้มาฝากอีกครั้งหนึ่งแล้วรวบรัดตัดความเลยอ่ะเข้ามาเลยลูกเข้ามาเลยเนาะวันนี้เราจะพูดถึงคำสองคำที่มักจะสร้างความสับสนแบบเวลาครูภาษาไทยอ่ะให้อ่านมันก็โอเคอ่ะอ่านว่าอัญประกาศอ่านว่าสัญญประกาศแต่เราไม่รู้ว่าอัญประกาศเนี่ยมันคือเครื่องหมายวรรคตอนใดสัญญประกาศเนี่ยมันคือเครื่องหมายวรรคตอนใดมันมักจะจำสับสนอ่ามันมักจะจำสับสนเนาะเดี๋ยวครูอุ้มให้ดูรูปศัพท์นิดนึงอัญญะเคยเห็นอัญญะที่ไหนไหมอ่ะเช่นอัญมณีอัญมณีไอ้มณีเอ้ยไม่ใช่ไอ้มณีนะไอ้อัญญะเนี่ยแปลว่าอื่นๆได้แต่นั้นอัญมณีก็คือมณีอื่นที่นอกไปจากเพชรกับพลอยถ้าเพชรพลอยเรียกว่าเพชรกับพลอยเนาะแต่ถ้ามณีอื่นที่นอกจากเพชรพลอยก็จะเรียกว่าอัญมณีอ่าโอเคไหมเนี่ยดังนั้นอัญญะแปลว่าอะไรแปลว่าอื่นๆก็ได้แปลว่าต่างก็ได้แปลว่าแปลกก็ได้เออแต่อย่าเพิ่งงงนะพักไปก่อน <laughs> ต่อไปสัญญาประกาศนอกจากสัญญาประกาศแล้วเห็นสัญญาที่ไหนอีกไหมอ่าสัญลักษณ์สัญลักษณ์สัญลักษณ์เนาะลักษณะที่เป็นเครื่องหมายให้จำได้สัญญาแปลว่าจำได้หมายเอาหมายและจำได้อ่าสัญญาคือหมายและจำได้เนาะดังนั้นอัญประกาศกับสัญญาประกาศแปลตามรูปศัพท์ว่าไงอัญประกาศประกาศให้เป็นอื่นๆ <laughs> ประกาศให้เป็นอื่นๆคืออะไรก็คือการเน้นอ่าก็คือการเน้นนี่ไงก็คือการเน้นที่หนูเรียกว่าเครื่องหมายคำพูดน่ะประกาศให้เป็นอื่นๆก็คือการเน้นเนาะต่อไปสัญญาประกาศก็คือประกาศให้จำได้ก็เน้นอีกเหมือนกันคือการขีดเส้นใต้งงปะงงนะอัญประกาศคือเครื่องหมายคำพูดสัญญาประกาศคือขีดเส้นใต้ครูอุ้มคะหนูก็ยังงงอยู่ดีอะค่ะอ่ะถ้างงอยู่ดีดูอันที่สองอัญประกาศเนี่ยมันมีพี่มีน้องด้วยก็คือมันเรียกว่าอัญประกาศเดี่ยวจำไว้เลยมันไม่มีสัญญาประกาศเดี่ยวมันมีแต่อัญประกาศเดี่ยวดังนั้นในเมื่อมันมีอัญประกาศเดี่ยวก็จะไม่จำรวมกับสัญญาประกาศแล้ว <laughs> เข้าใจปะอ่ะอันนี้เรียกว่าอัญประกาศเฉยๆเนาะเป็นเครื่องหมายคำพูดมีสองอันแต่ถ้าเป็นอัญประกาศเดี่ยวก็จะมีอันเดียวใช้ร่วมกันได้อ่ะแทนคำพูดนะอ่ะมาดูแม่เล่าว่าน้องไปพูดกับครูว่าผมขี้เกียจจากนั้นก็โดนครูตีถ้าประโยคใหญ่อ่าประโยคใหญ่ใช้อัญประกาศที่หมายถึงอัญประกาศคู่อ่ะอ่าเนาะแต่ถ้าเป็นประโยคย่อยที่ซ้อนอยู่ในประโยคอ่าเห็นไหมประโยคใหญ่เราใช้อัญประกาศไปแล้วแต่คำพูดที่ย่อยอยู่ในอัญประกาศใหญ่ก็จะเรียกว่าอัญประกาศเดี่ยวครูคะหนูงงไปกว่าเดิมอีก <laughs> ไม่เป็นไรเนาะมันกดพอเดี๋ยวไปดูย้อนหลังได้ <laughs> งงปะไม่งงเนาะมันมีอัญประกาศเดี่ยวอ่ากับอัญประกาศเฉยๆบางคนก็เรียกว่าอัญประกาศคู่แต่ในที่นี้ครูไม่ชอบเรียกว่าอัญประกาศคู่เพราะมันเรียกว่าอัญประกาศเฉยๆเนาะอันนี้คืออัญประกาศเดี่ยวอ่ะมาสัญญาประกาศสัญญาประกาศคือขีดเส้นใต้อันนี้ง่ายมากเลยเอาไว้เน้นจะเน้นอะไรก็ขีดไปตรงนั้นอะข้อใดไม่ใช่คำสมาสอาจจะเน้นคำว่าไม่ใช่ก็ขีดที่คำว่าไม่ใช่ภาพใดไม่ใช่ผลไม้สมมุติว่าสอนเด็กเล็กๆอะมีผลไม้สามภาพมีผักหนึ่งภาพต้องการให้เด็กเนี่ยระมัดระวังในการเลือกคำตอบเนี่ยก็ขีดเส้นใต้คำว่าผลไม้เฮ้ย ให้ดูคำว่าผลไม้นะ ไม่ใช่ผลไม้นะอ่าก็ต้องตอบผักก็ได้เข้าใจปะ get ไหมดังนั้นอัญประกาศกับสัญญประกาศต้องไม่สลับแล้วอ่าต้องไม่สลับแล้ว เรารู้แล้วว่าอย่างเงี้ยบางคนเรียกอัญประกาศคู่ ดังนั้นมันมีลูกก็คืออัญประกาศเดียวอ่าอันเนี้ยเห็นไหมแต่สัญญาประกาศมันคือขีดเส้นใต้เฉยๆมันไม่มีคู่หรือเดี่ยว ไม่สลับแล้วเนาะ <laughs> get ปะ อ่ะ get เนาะอ่ะถ้า get แล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยผมก็ยินดีมากเลยนะ ที่ให้ความรู้กับเด็กๆทุกๆคนเนาะถ้าใครมีอะไรสงสัยสามารถเมนใต้โพสต์ได้เลยโอเคปะโอเค สาระความรู้ดีๆจะมีมาทุกอาทิตย์เนาะวันนี้ไปแล้วลูกบ๊ายบาย